สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tanin Tarot อีกแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาดูchannel นี้ครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวธนินนะคะ ส่วนใครที่ดูกันมาเป็นประจำก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเดิมค่ะ ธนินห่างไปช่วงหนึ่งเลยเนาะกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าเรานิ่งเงียบหายไปเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ แล้วเขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึง เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 3 deck ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการดูดวงแบบ general reading เนาะ หมายความว่าการดูดวงเนี้ยไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะมีบางส่วนตรงหรือไม่ตรงกับท่านนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถสลับกันได้ทั้งคุณและเขานะคะ ขอให้เก็บนำแต่สิ่งดีๆไป อะไรที่มันทำให้เราไม่สบายใจนะคะ อะไรที่ฟังเราไม่ตรงก็ขอให้มันปล่อยไปเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีใดธาตุใดนะคะ หรือยังไงเพศอะไรสามารถดูได้หมดนะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ข้างล่างมาได้เลยนะคะ วิธีการเลือกกองนะคะ ให้ตั้งสมาธิดีๆนะคะ หลับตาลงสักครู่หนึ่งลืมตาขึ้นมานะคะ กองไหนใช่ที่สุดนะคะ เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ ตอนเลือกก็อย่าลืมนึกถึงเรานึกถึงเขาด้วยนะคะ โอเค วันนี้มี 3 กองด้วยกันนะคะ กองแรกนะคะยูนิคอร์นนะคะ สีออกขาวๆหน่อยนะคะยูนิคอร์นสีขาวๆนะคะ กองที่2นะคะเป็นยูนิคอร์นสีเขียวนะคะ กองที่ 3 เป็นยูนิคอร์นสีแดงเลือดหมูนิดนึงนะคะ ยังไงตั้งสมาธิแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่กองแรกสำรับแรกนะคะยูนิคอร์นสีขาวนี้นะคะ เดี๋ยวธนินขอดูก่อนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในปัจจุบันหรือเร็วๆนี้นะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวธนินขอเปิดให้ครบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านทีเดียวนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตัวเราเป็นยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอเค ความสัมพันธ์ครั้งนี้ธนินรู้สึกว่ามันมีความเหนื่อยอยู่ในนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยบางคู่บางกรณีธนินมองเห็นว่าตัวเขานะคะ หรือว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งเขามากกว่า ตัวเขาเนี่ยน่าจะทำให้คุณเสียใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี หรือทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมมันเหนื่อยจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะมีช่วงที่คุยแล้วก็ช่วงที่หายบ้างก็เป็นได้นะคะ บางคนคุณอาจจะเลิกลากันไปแล้วห่างกันออกไปแล้วก็ได้นะคะ แต่เหมือนว่าเร็วๆนี้มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางคู่บางกรณีคุณอาจจะยังให้อภัยแล้วกลับมาคุยกันนะคะ แต่ไพ่บอกว่าเร็วๆนี้มันจะมีการตัดสินใจแต่ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นมาว่าคุณจะตัดสินใจไปทางใดนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะให้โอกาสความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่บางคนคุณก็เลือกตัวคุณเองนะคะ ทีนี้พอเจาะเข้ามาในดวงของเขาแล้วนั้นนะคะ ท่านินมองว่าเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ คนที่หน้าที่การงานดี ทำงานเกี่ยวข้องกับในด้านเอกสารกระดาษนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นคนหน้าที่การงานดีแล้วรูปร่างหน้าตาถือว่าดีด้วยนะคะ หรือว่ามีเสน่ห์นะคะ ชาร์มมิ่งก็ดูดีมีเสน่ห์แหละ ตัวคุณนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณพยายามอย่างมากนะคะ ในความสัมพันธ์ คุณพยายามจะใช้หลากหลายวิธีนะคะ ในการพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็บางทีคุณอาจจะมีดูดวง อ่านนู่นอ่านนี่ search หาข้อมูลนะคะ แอบส่องแอบดูเขานะคะ ไพ่บอกว่าคุณพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางทีแล้วคุณอาจจะปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาใครก็ได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งมันทำให้คุณยิ่งปรึกษายิ่งรู้สึกเหนื่อยนะคะ ยิ่งรู้สึกว่าโหรักครั้งนี้มันไปต่อได้ยากมากเลยนะคะ แต่ความรักครั้งนี้นะคะ ท่านนี่รู้สึกว่า มันเป็นรักที่ปล่อยยากอะหมายความว่าต่อให้เจ็บต่อให้เหนื่อย บางคนเป็นรักสามเศร้าด้วยนะ ต่อให้เจ็บต่อให้เหนื่อย ต่อให้ไม่รู้ว่าจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ แต่อย่างที่บอกเลยว่าเร็วๆนี้มันจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแล้วถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากเขานะคะ ถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากเขาเลยนะ เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากเขา เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากเขา เขาจะรู้สึกยังไง บางคนเป็นชาวต่างชาติรักทางไกลข้าราชการก็เป็นได้นะคะ โอ้ ท่านนี้รู้สึกว่าถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากเขา เขาอะมีความแบบ เขาก็รู้นะว่าคุณหายไป เขาก็จะมีความรู้สึก มันก็ไม่ถึงขั้นพะวงใจนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกแบบ เธอหายไป รู้ตัว มันเป็นฟีลลิ่งว่ารู้ตัวว่า เราหายไป แต่เขาอะค่ะ ก็ยังอยู่ได้นะคะ ก็ยังอยู่ได้ แล้วก็ถามว่า เขาแคร์เราบ้างไหม ท่านินมองว่าเขาก็แคร์นะ แต่ว่าเหมือนเขาเป็นคนแบบเนี้ยประมาณว่า คุณหายไปผมก็อยู่ได้ ผมก็รู้สึกแหละ รู้สึกไม่ดีนะ ก็มีความคิดถึงนะคะ แต่ผมก็อยู่ได้นะคะ ผมอาจจะเป็นคนเดินทางบ่อย ผมอาจจะมีงานที่ต้องทำนะคะ มันเลยเรียกว่า ทำให้เขาไม่สามารถโฟกัสที่เราได้เต็มที่ขนาดนั้น ถ้าเราหายไปนะคะ เขาจะมีความรู้สึกแบบก็เจ็บปวดนะ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ โอ้มันคงจบแล้วแหละเนาะ มันคงยากต่อการไปต่อแล้วแหละ เธอคงไม่เอาผมแล้ว คงไม่ไปต่อกับผมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูการกระทำกันแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ ถ้านี่รู้สึกว่าเขาน่าจะนิ่งนะคะ น่าจะไม่ได้ take action อะไรมาก เขาอะรู้ทุกอย่างเลยนะว่าเขาทำอะไรไม่ดี เขานิ่งแค่ไหน เขาเป็นยังไง เขารู้ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับเขาด้วย แต่ถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ ถ้านินมองว่าเขาจะนิ่งๆ เงียบๆนะคะ ไม่ได้ take action อะไรมาก อยู่เฉยๆแหละ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขามันอาจจะยังมีเรื่องราวให้ต้องมาติดต่อกันนะคะ หรือว่าตัวคุณอาจจะมีโอกาสทักเขาไปก็เป็นได้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณเองจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่มันเคลียร์ๆจะคบก็คบ จะเลิกก็เลิก จะยังไง ฉันก็อยากให้มันเป็นไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ ถ้านินมองว่ามีเกณฑ์นะว่าตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายติดต่อไปหาเขาก่อนนะคะ จะถามว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ ถ้านินเห็นการแอบส่อง การแอบดูนะคะ การส่องโซเชียลมีเดีย แต่ยังไม่เห็นว่าเขาจะ take action อะไรมาก โอกาสที่จะ take action ติดต่อเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 20% 30% นะคะ ก็มีโอกาสแต่ว่าโอกาสก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาและเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ท่านินขอหยิบไพ่ก่อนนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ว่าจะอยู่ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ใดก็สามารถดูได้นะคะ แต่ถ้าตรงหมายความว่า energy คุณค่อนข้างตรงมากนะคะ กับกองกองนี้ โอเค ใบแรกนะคะ Cancer ค่ะ กรกฎ ถัดมานะคะ Pisces ราศีมีนนะคะ ถัดมานะคะ Earth นะคะธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร แล้วก็ถัดมานะคะ Virgo ราศีกันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเดือนที่เกี่ยวข้องกับเขาและเรากันเลย เดือนแรกนะคะ March ค่ะ เดือนถัดมา February ค่ะ กุมภาถัดมา May นะคะ พฤษภา August สิงหานะคะ แล้วก็ December ธันวา วันที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ วันที่ 5 วันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 9 16 19 นะคะ 29 26 นะคะ 21 วันที่ 3 วันที่ 2 วันที่ 10 12 ไปแล้วเนาะ วันที่ 8 28 แล้วก็ 18 ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเล่าเรื่องราวส่วนตัวของเพื่อนๆให้ท่านยินฟังนะ โอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ที่สำรับที่2นะคะ กองที่2 ยูนิคอร์นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า สถานการณ์ความรักในปัจจุบันหรืออดีตที่ผ่านมาของคุณและเขานะคะ มีเกณฑ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นมายังไงก็สามารถดูกองนี้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาหรือเร็วๆนี้นะคะ เป็นยังไง บางคนนะคะอาจจะได้เจอกันพูดคุยกันนะคะ หรือเป็นความรักแบบเพิ่งกลับมา reunion กลับมาแบบกลับมาคุยหาใครหายไปแล้วก็เขาอาจจะกลับมานะคะ ถัดมานะคะบางคู่บางกรณีเป็น feeling แบบแอบชอบนะคะ บางคนเป็นรักสามเศร้า บางคนนะคะรู้สึกดีกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคุณมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Tanin รู้สึกว่า คุณอะ รักตัวเองนะ คุณเห็นคุณค่าของตัวคุณเองนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าก็ชอบเขา เขาก็ดูแบบตรงสเปคคุณดีนะคะ หรือว่าเขาก็มีความแบบมีเคมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกดีนะคะ หรือคุยด้วยแล้วก็รู้สึกดี แต่รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่ Tanin รู้สึกว่า มันเป็นรักที่อาจจะไม่ใช่รักที่ดีขนาดนั้น แต่คุณเองก็มีความรู้สึกดีๆให้เขานะคะ แล้วก็ลึกๆแล้ว Tanin รู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากพอสมควรเลย ก็คือเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ชอบเขาแหละ แต่ว่าก็รู้แหละว่ารักเนี้ยมันไม่ใช่รักที่ดีขนาดนั้นนะ มันเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเขากันบางคนนะ เขาอาจจะเป็นคนอ้วนเกินไปหรือผอมเกินไปก็ได้นะคะ แล้วก็เขาเข้ามาในชีวิตเราแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแหละนะคะ แล้วก็อยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หายนะคะ แล้วก็มีฟีลลิ่งแบบบางทีแล้วมันก็ดูเหมือนเขาอาจจะมีใครที่มีแบบเหมือนมีคนคุยนอกเหนือจากเราด้วยนะคะ ในความคิดเรา เราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ตัวเราเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะคะ หรือว่าการเรียนค่อนข้างโอเคเลยแหละ เป็นคนที่หน้าตาก็ถือว่าน่ารักนะคะ ดูดีนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองรู้สึกแบบ เบื่อๆในความสัมพันธ์อะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยก้าวหน้า ไม่ค่อยกระเตื้องไปไหนเท่าไหร่เลยนะคะ คุณรู้สึกแบบ เหนื่อยๆนะ บางทีอะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก แต่มันก็ไม่ได้ดี มันดูเหนื่อยๆนะคะ ไหนดูเพิ่มอีกสิ เดี๋ยวนะ ไพ่ติดกันไหมเนี่ย Tanin แกะก่อน จืดจืด ใครนะคะที่หายไปมีเกณฑ์จะกลับมานะคะ ไพ่บอกว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ บางกรณีเนาะก็เป็นเพื่อนกันเป็นคนแอบชอบกันแบบนี้นะคะ แต่ที่เห็นจากในดวงชะตาเลยเดี๋ยวมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แล้วก็Tanin มองว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ยังดูสามารถไปต่อได้ใครเป็นแฟนกันเขาก็ค่อนข้างมีความรักความรู้สึกดีให้คุณมากๆนะคะ ถึงแม้ว่า ถ้าใครเป็นแฟนกัน Tanin รู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ให้โอกาสเขาที่จะปรับตัวที่จะให้เขาดีขึ้นนั่นแหละนะ ความสัมพันธ์มันยังโอเคอยู่มันยังดี แต่บางทีคุณจะรู้สึกเบื่อเขาบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองในช่วงนี้ หรือว่าเขาเองอาจจะไม่พยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่าที่คุณพยายามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปนะคะ เขาจะคิดยังไง ถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากเขาเลยนะคะ ถ้าคุณเงียบๆนิ่งๆหายไป เขาจะคิดยังไง รู้สึกยังไง เขาจะคิดยังไง รู้สึกยังไง โอ้ยไพ่บอกว่าเขาจะมีความคิดถึงคุณค่อนข้างมากนะคะ มีความคิดถึง มีความรู้สึกแบบ เหมือนเขาจะรู้ตัวว่าเขารักคุณมากขึ้น ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น เหมือนแบบรู้ตัวมากขึ้นว่ารักคุณน่ะ แต่เขาดูเป็นคนมีอีโก้เหมือนกันนะคะ คนของคุณน่ะนะ แต่เขาจะแบบเหมือนรู้ตัวว่ารักคุณมากขึ้น ชอบคุณมากขึ้น แต่ในเรื่องการกระทำนะคะ โอ้โห Hermit ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ราศีธาตุน้ำก็ขึ้นมานะคะ ราศีธาตุลมก็ขึ้นมานะ ถ้านี่รู้สึกว่าการกระทำของเขานะคะ ถ้าใครเป็นแฟนกันในกรณีที่เป็นแฟน ความสัมพันธ์มันยังตัดไม่ได้หรอกนะคะ ก็ยังต้องคบกันยังดำเนินเรื่องราวต่อไปนะคะ ถามว่าเขา take action อะไรมากไหม เขาอาจจะเนียนๆนะคะ แล้วก็ทำตัวปกติกับตัวคุณ แต่ใครที่เป็นรักไม่ชัดเจนนะคะ รักแบบ รักแฟนเก่าอะ แฟนเก่าหรือว่ารักไม่ชัดเจน รักแอบชอบก็ตาม ไพ่ขึ้นมาว่าเขาน่าจะนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ได้ take action อะไรมากในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีงานนะคะ หรือว่ามี เขาเรียกว่าบางอย่าง มีเพื่อน มีกลุ่มเพื่อน หรืออะไรก็ตาม ที่สุดท้ายแล้วเราสองคนยังต้องคุยกันอะ มันยังตัดขาดกันไม่ได้ คล้ายๆกองแรกเลยนะคะ บางทีแล้วถ้าคุณเล่น Instagram IG Facebook หรืออะไรก็ตาม มันอาจจะมีโอกาสที่เขามาส่อง หรือเขามา reply เขามากดไลค์ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ คือเขาไม่ได้ take action อะไรมาก มันจะเป็น feeling แบบเขา take action นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้านี่รู้สึกว่าเขามีอีโก้สูงมากอะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวดกับการที่คุณนิ่ง เขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาแคร์อะ เหมือนเขารู้สึกแบบก็เจ็บอะ ก็รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี แต่เขาก็แบบเครียดนะ แต่ไม่อยากจะทำอะไรมากนะคะ ถ้าถามไพ่ว่า อ้าว เครียดแล้วทำไมไม่อยากทำอะไรมากนะคะ เขารู้สึกว่าถ้าคุณรักเขา ถ้าคุณชอบเขา คุณคง take action เองแหละ คุณคงทำอะไรสักอย่างเอง เพื่อให้ทำให้เขากลับมาอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็น่าจะมองต่างมุมกับตัวคุณนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาและเรากันเลยนะคะ แล้วก็เดือนที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา ไม่ว่าจะเกิดลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ใดนะคะ สามารถดูได้หมดนะคะ แต่ถ้าตรงกับคุณหมายความว่า energy พลังงานค่อนข้างตรงกับคุณมากๆในกองนี้นะคะ ใบแรกนะคะธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ถัดมานะคะ Sagittarius ราศีธนูนะคะ ถัดมา Aries นะคะ Aries ราศีเมษนะคะ ท้ายที่สุด Pisces นะคะ ราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูเดือนที่เกี่ยวข้องกับเราและเขากันเลยนะคะ เดือนที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา January มกรา March มีนานะคะ August สิงหา July นะคะ กรกฎา แล้วก็ May พฤษภา วันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขานะคะ วันที่ 1 วันที่ 10 วันที่ 11 21 นะคะ 31 วันที่ 24 วันที่ 9 วันที่ 12 นะคะ วันที่ 3 วันที่ 30 วันที่ 7 17 นะคะ 27 วันที่ 5 25 15 นะคะ แล้วก็ 28 ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มาได้เลย อย่าลืมเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆให้ท่านินฟังข้างล่างนะ เดี๋ยวท่านินมาอ่านนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ โอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะสำหรับกองที่ 3 สำรับที่ 3 นะคะ คริสตัลยูนิคอร์นสีแดงนะคะ หรือว่าสีเลือดหมู โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เร็วๆนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกัน อดีตที่ผ่านมาหรือในเร็วๆนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไง บางคนเพิ่งคบกันนะคะ หรือว่ากลับมาคืนดีกัน หรือว่าได้มีการเปิดใจพูดคุยอะไรกัน บางคนนะคะมีแรงดึงดูดต่อกันมากเลยทั้งคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้บางคนคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ บางคนก็คุยกันแต่ว่ามีแรงดึงดูดร่วมกัน บางคนเป็น friend with benefit นะคะ บางคนอาจจะเจอกันผ่านรักออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ บางคนเป็นรักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนานะคะ มีความต่างกันในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแล้วตัวเขานะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเป็นยังไงบ้าง บางทีบางคนนะคะ เขาเพิ่งติดต่อหาคุณหรือว่าทักคุณคุยกับคุณนะคะ เขาเองเป็นคนบ้างาน บางทีอาจจะเป็นคนเก่งในเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องเลขนะคะ แบบมีการทำงานที่ใช้อะไรที่เป็นระบบนะคะ เป็นคนเก่งอาจจะเล่นหุ้นก็ได้นะคะ ส่วนตัวคุณเองไพ่บอกว่าบางคนแล้วตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกแย่ในความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกไม่ดี ความเศร้า ความน้อยใจนะคะ หรือตัวคุณบางกรณีก็เพิ่งสูญเสียกันและกันไปนะคะ ไพ่บอกว่าคุณและเขาบางคนทำงานร่วมกันนะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็เป็นได้ แต่ที่เห็นจากความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขา ธนินรู้สึกว่า จริงๆความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไปต่อได้นะคะ มันก็ยังแบบมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้แย่แบบขั้นสุดขนาดนั้นถ้าเทียบกับกองอื่นๆนะคะ แต่ว่าบางทีแล้วคุณก็จะมีความน้อยใจ ความรู้สึกไม่ดีบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าคุณนิ่งๆเงียบๆหายไปจากเขานะคะ เขาจะรู้สึกยังไง คิดยังไง เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง รู้ตัวค่อนข้างช้านะคะ ไพ่บอกว่า โอ้ อันนี้ไพ่คล้ายๆกองที่2เลย เขาจะมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณกลับไป ไม่อยากเสียคุณไปเลย มีความรู้สึกว่ารักคุณนะคะ รักคุณมากขึ้น รู้สึกไม่อยากเสียคุณไปจริงๆ แต่ค่อนข้างรู้ตัวช้ากว่าจะรู้ตัวว่าคุณหายไปก็คงแบบหลายชั่วโมงหลายวันแล้วอะนะคะ ไพ่บอกว่าเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ฐานะเงินทองดี หรือมีหน้าที่การงานค่อนข้างโอเคนะคะ บางทีเขารู้ตัวช้าเพราะเขาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ ก็เลยรู้ตัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์ช้าหน่อย ถามว่าเขาจะ take action ยังไง ไพ่บอกว่าเขาจะมีการทักมาหาคุณหรือตามคุณกลับไป แต่เขาเองก็เป็นคนมีอีโก้สูงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะจากเขานะคะ แต่ยังไงความสัมพันธ์คุณสองคนอะก็ยังแบบมันตัดกันไม่ได้แน่นอนนะคะ ธนินตีให้เลย 8-90% ยังไงก็ต้องกลับมาคุยกัน แต่ถามว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่ดูแลความรักดีไหม บอกได้เลยนะว่าเขาดูแลความรักได้ไม่ดีนะคะ ต่อให้เขาทักคุณอะไรอย่างเงี้ยตามคุณกลับไปสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาก็จะทำให้คุณแบบรู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่ดีอีกนะคะ แต่ถ้าเห็นจากในดวงแล้ว ธนินรู้สึกว่าเขาก็เจ็บนะ รู้สึกไม่ดีถ้าคุณหายไป แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะตามคุณด้วย อาจจะเป็นการ reply การกดไลค์นะคะ การทักมานะคะ หรือโทรมา มีเกณฑ์ที่จะตามนะคะ แต่ว่าตามช้านิดนึงนะคะ แต่ว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะตามคุณกลับไปหรือทักมาหาคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาและคุณกันเลยนะคะ ตรงนี้อาจจะมีลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณหรือเปล่านะคะ ลองมาดูกันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็สามารถดูได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ตรงก็หมายความว่า energy คุณตรงกับกองนี้ค่อนข้างมากนะคะ กองแรกนะคะใบแรกนะคะ Cancer นะคะ กรกฎนะคะ ถัดมานะคะ Aquarius นะคะ ราศีกุม ถัดมานะคะ Scorpio นะคะ ราศีพิจิก แล้วก็ท้ายสุด Virgo ราศีกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดือนที่เกี่ยวข้องกับเราและเขากัน January มกรานะคะ ถัดมา August สิงหานะคะ September นะคะ กันยา November พฤศจิกาออกมา 2 ใบก็ 2 ใบ December ธันวา แล้วก็ April เมษายนนะคะ วันที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ วันที่ 4 วันที่ 11 วันที่ 8 วันที่ 6 นะคะ วันที่ 1 วันที่ 21 วันที่ 9 นะคะ 29 19 วันที่ 20 นะคะ วันที่ 4 นะคะ วันที่ 12 วันที่ 18 28 แล้วก็ 31 ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้ท่านินฟังนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ โอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ